สวัสดีครับครูบี
สวัสดีค่ะอาจารย์วิลาศ
ในหัวข้อที่ 4 ของบทที่ 1 นี้ เราจะเรียนรู้เรื่องความยืดหยุ่นของระบบประสาท
ค่ะอาจารย์
แต่ก่อนอื่นผมขอทบทวนก่อนว่าในตอนที่แล้ว เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเซลล์ประสาทและการเชื่อมโยงของเซลล์ประสาทจนเกิดเป็นเครือข่ายของเซลล์ประสาท โครงสร้างของสมองก็เป็นเครือข่ายของเซลล์ประสาทประเภทหนึ่ง คือเป็นเครือข่ายของเซลล์ประสาทที่อยู่ในสมอง นอกจากนั้นเรายังได้เรียนรู้ด้วยว่าการเชื่อมโยงของเซลล์ประสาทมีการเปลี่ยนแปลง จุดเชื่อมโยงไหนที่มีการใช้หรือมีการกระตุ้นบ่อย ก็จะแข็งแรงขึ้น จุดเชื่อมโยงไหนที่ไม่มีการใช้หรือไม่มีการกระตุ้นก็จะอ่อนแอลงหรือไม่ก็หายไป การเปลี่ยนแปลงของการเชื่อมโยงนี้มีผลทำให้เครือข่ายระบบประสาทเปลี่ยนแปลงไปด้วย การที่เครือข่ายระบบประสาทสามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นนี้ เราเรียกว่าความยืดหยุ่นของระบบประสาท
ค่ะอาจารย์
ผมขอใช้รูปในตอนที่แล้วมาทบทวนเรื่องที่เราได้เรียนมาแล้วนะครับ รูปทางซ้ายมือแสดงการสื่อสารเชื่อมโยงระหว่างเซลล์ประสาท โดยผ่านแอกซอนของเซลล์ประสาทตัวหนึ่ง และเดนไดรต์ของเซลล์ประสาทอีกตัวหนึ่ง ส่วนรูปทางขวามือแสดงเครือข่ายของเซลล์ประสาทและการเปลี่ยนแปลง การเชื่อมโยงมีทั้งที่เข้มแข็งขึ้น และที่อ่อนแอลง ครูบียังจำรูปภาพทั้งสองรูปได้นะครับ
ยังจำได้ค่ะ และยังจำได้ด้วยว่าการเปลี่ยนแปลงของการเชื่อมโยงระหว่างเซลล์ประสาทนั้น ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่เราได้รับและสภาพแวดล้อมที่เราอยู่
เก่งมากครับครูบี และการเปลี่ยนแปลงการเชื่อมโยงของเครือข่ายระบบประสาทนี้มีเรื่องที่น่าสนใจหลายเรื่อง ที่น่าสนใจมากคือการเปลี่ยนแปลงการเชื่อมโยงของเครือข่ายระบบประสาทในสมอง เพื่อให้กระชับและเข้าใจง่ายต่อไปนี้ผมขอเรียกเซลล์ประสาทในสมองว่าเซลล์สมอง และเครือข่ายระบบประสาทในสมองว่าเครือข่ายเซลล์สมอง ขอให้ครูบีดูรูปที่แสดงนะครับ ที่ผมว่าน่าสนใจคือจำนวนจุดประสาทที่เป็นจุดเชื่อมโยงของเซลล์สมองจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ก่อนที่เด็กจะคลอดเล็กน้อย จนไปสูงสุดเมื่อเด็กอายุประมาณ 3 ปี หลังจากนั้นจะเริ่มลดลง โดยมีการตัดจุดเชื่อมโยงหรือจุดประสาทรูปที่ครูบีเห็นแสดงการเพิ่มความหนาแน่นของเครือข่ายเซลล์สมอง ด้วยการสร้างจุดประสาทตั้งแต่เมื่อเด็กอายุ 36 สัปดาห์ในครรภ์มารดาไปถึงอายุ 2 ปี และแสดงการลดความหนาแน่นของเครือข่ายเซลล์สมอง ด้วยการตัดจุดประสาทเมื่อเด็กอายุ 4 ปีและ 6 ปี ตัวเลขอายุเหล่านี้เป็นการประมาณการและมีการประมาณการที่แตกต่างกันหลายประมาณการ นักวิจัยบางคนก็ประมาณการว่าความหนาแน่นของเครือข่ายเซลล์สมองจะเพิ่มขึ้นไปจนเด็กอายุ 5 ปีไม่ใช่ 2 หรือ 3 ปี หลังจากนั้นจึงค่อยลดลง ดังนั้นเราอาจจะสรุปการประมาณการได้ว่า เครือข่ายเซลล์สมองของเด็กจะเพิ่มความหนาแน่นด้วยการสร้างจุดประสาทตั้งแต่แรกเกิดไปจนอายุ 3-5 ปี หลังจากนั้นความหนาแน่นจะเริ่มลดลง
ค่ะอาจารย์ อาจารย์คะหนูสงสัยค่ะว่าทำไมเครือข่ายเซลล์สมองของเด็กจึงมีการเปลี่ยนแปลงเช่นนั้นคะ
มีการอธิบายว่าที่เป็นเช่นนั้นเพราะเป็นนกลไกของธรรมชาติที่ช่วยเด็กอายุต่ำกว่า 3 หรือ 5 ปีให้สามารถลองทำและเรียนรู้สิ่งต่างๆที่หลากหลายได้ มีเครือข่ายของเซลล์สมองที่หนาแน่นและเชื่อมโยงทุกเซลล์สมองเพื่อรองรับการลองทำและเรียนรู้ที่หลากหลายนั้นอยู่ หลังอายุ 3-5 ปีเด็กจะเริ่มเลือกว่าจะชอบทำอะไร และเมื่อเลือกแล้วเครือข่ายเซลล์สมองที่ควบคุมอวัยวะที่ใช้ทำสิ่งที่เด็กเลือกก็จะแข็งแรงขึ้นส่วนเครือข่ายเซลล์สมองที่ควบคุมอวัยวะที่ใช้ทำสิ่งที่เด็กไม่เลือกก็จะอ่อนแอลง มีการตัดการเชื่อมโยง
อาจารย์คะ เรื่องที่เด็กใช้ทั้งมือขวาและมือซ้ายจับหรือทำสิ่งต่างๆ เมื่อยังเล็กอยู่ แต่เมื่อโตขึ้นก็เลือกที่จะถนัดมือข้างใดข้างหนึ่งก็ใช้หลักการนี้อธิบายได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนที่เด็กอายุต่ำกว่า 2 หรือ 3 ปีเครือข่ายเซลล์สมองที่ควบคุมมือขวาและมือซ้ายจะมีความแข็งแรงพอๆกัน เราจึงดูไม่ออกว่าเด็กถนัดมือไหน แต่เมื่อเด็กโตขึ้นและชอบที่จะใช้มือขวาเครือข่ายเซลล์สมองที่ควบคุมมือขวาก็จะแข็งแรงขึ้น และเครือข่ายเซลล์สมองที่ควบคุมมือซ้ายจะอ่อนแอลง เป็นพัฒนาการของเครือข่ายเซลล์สมองของเด็กที่ถนัดมือขวา
อาจารย์คะ แล้วทำไมการเชื่อมโยงหรือเครือข่ายเซลล์สมองบางส่วนจึงต้องอ่อนแอลงหรือฝ่อหายไปคะ
เป็นเพราะพลังงานที่สมองใช้ในการทำงานมีจำกัด เมื่อเพิ่มการใช้ให้กับส่วนหนึ่ง ก็ต้องไปลดการใช้ของอีกส่วนหนึ่ง ครูบีคงจำได้นะครับว่าการเชื่อมโยงสื่อสารระหว่างเซลล์ประสาทหรือเซลล์สมองนั้น จะมีการส่งกระแสประสาทไปตามแอกซอนและส่งสารส่งผ่านประสาทจากปลายแอกซอนไปที่เดนไดรต์การดำเนินการเหล่านี้ล้วนใช้พลังงาน ดังนั้นเมื่อการเชื่อมโยงหรือเครือข่ายเข้มแข็งขึ้น โดยการเพิ่มจำนวนจุดประสาทหรือโดยการเพิ่มความเร็วของกระแสประสาทและเพิ่มจำนวนสารส่งผ่านประสาทก็จะมีการใช้พลังงานมากขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการจัดสรรพลังงานเพื่อให้สมองทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าถนัดมือขวาพลังงานก็จะถูกจัดสรรไปให้เครือข่ายสมองที่ควบคุมมือขวามากกว่าของมือซ้าย
ถูกต้องครับ สมองของคนเรามีน้ำหนักเพียง 2% ของน้ำหนักตัวร่างกาย แต่ใช้พลังงานถึง 20% ของพลังงานที่ตัวร่างกายทั้งหมดใช้ ดังนั้นสมองจึงต้องพยายามใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ต่อไปผมขอให้คำนิยามของความยืดหยุ่นของระบบประสาทอย่างเป็นทางการนะครับ ความยืดหยุ่นของระบบประสาทคือ ความสามารถของระบบประสาทที่จะสร้างหรือเปลี่ยนแปลงเครือข่าย หรือหน้าที่ของเซลล์ประสาท ด้วยอิทธิพลของประสบการณ์และสิ่งแวดล้อมภายนอกเป็นหลัก ที่สำคัญที่ผมอยากให้ครูบีทราบไว้คือ ความยืดหยุ่นของระบบประสาทของเด็กทารกสูงมาก
เด็กทารกจึงเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เช่นการเรียนภาษาเด็กทารกหรือเด็กเล็กสามารถเรียน 2-3 ภาษาได้ โดยไม่มีปัญหาเลย
ถ้าเป็นเช่นนั้นเราก็ควรสอนภาษาต่างประเทศให้กับเด็กตั้งแต่ปฐมวัยเลยไหมคะ
ควรสอนได้เลยครับ ต่อไปผมขอลงรายละเอียดเรื่องความยืดหยุ่นของระบบประสาทสักนิดนะครับ ความยืดหยุ่นของระบบประสาทแยกออกเป็น2ประเภท ประเภทแรกคือความยืดหยุ่นเชิงโครงสร้าง ซึ่งแบ่งย่อยออกเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี และการเปลี่ยนแปลงของเครือข่าย หรือการเชื่อมโยงของเซลล์ประสาท การเปลี่ยนแปลงทางเคมีคือการเปลี่ยนแปลงของจำนวนสารส่งผ่านประสาทที่วิ่งจากปลายแอกซอนไปที่เดนไดรต์ จำนวนสารส่งผ่านประสาทที่สูงแสดงความเข้มแข็งของการเชื่อมโยง จำนวนสารส่งผ่านประสาทที่ต่ำแสดงความอ่อนแอของการเชื่อมโยง ส่วนการเปลี่ยนแปลงของเครือข่าย หรือการเชื่อมโยงของเซลล์ประสาทคือการเปลี่ยนแปลงของจำนวนจุดประสาทประสาท จำนวนจุดประสาทประสาทที่สูงแสดงความหนาแน่นและเข้มแข็งของเครือข่าย จำนวนจุดประสาทประสาทที่ต่ำแสดงความอ่อนแอของเครือข่าย ความยืดหยุ่นของระบบประสาทประเภทที่ 2 คือความยืดหยุ่นเชิงหน้าที่ ซึ่งหมายถึงความสามารถของส่วนของระบบประสาทที่ทำหน้าที่แทนกันได้ กล่าวคือเมื่อบางส่วนของระบบประสาทเสียหายส่วนอื่นของระบบประสาทก็จะปรับเปลี่ยนมาทำหน้าที่แทน เช่นเมื่อเกิดอุบัติเหตุที่สมองทำให้ส่วนของสมองที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของมือขวาเสียหาย สมองส่วนอื่นที่ไม่ค่อยได้ใช้งานก็สามารถปรับมาทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของมือขวาได้
การทำกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูการทำงานของอวัยวะที่ได้รับผลกระทบจากอุบัติเหตุของสมอง ก็ใช้ความสามารถนี้ของระบบประสาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และนอกจากเรื่องกายภาพบำบัดแล้ว ความยืดหยุ่นของระบบประสาทยังช่วยให้เราปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม และเรียนรู้สิ่งต่างๆ นับเป็นเรื่องโชคดีมากที่มนุษย์เรามีความสามารถนี้
ค่ะอาจารย์